สวัสดีเพื่อนๆค่ะนะคะมาพบกับเปิ้ลแล้วก็ไฟโตวี่นะคะอีกครั้งหนึ่งค่ะก็วันนี้นะคะจะมาตอบคำถามนะคะว่าทานเข้าไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะในส่วนตัวของเปิ้ลเลยเนี่ยค่ะมีปัญหาในเรื่องของการที่นอนไม่ค่อยหลับนะคะแล้วก็นอนดึกด้วยอายุที่แบบว่าเลข3กว่าๆแล้วนะคะก็พอเราทานไฟโตวี่เข้าไปแล้วเนี่ยเปิ้ลทานช่วงก่อนนอนนะคะเพื่อขับล้างสารพิษ ในส่วนตัวมีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่ายก็คือท้องผูกนะคะปวดหลังนะคะแล้วก็ตื่นเช้ามาเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราสมองมันจะมึนๆนะคะนะคิดอะไรไม่ค่อยออกแล้วก็เวลาที่ทานข้าวนะคะอาหารก็จะไม่ค่อยครบ5หมู่เพราะว่าเราเร่งรีบใช่ไหมคะเราเร่งรีบมากๆเลยแล้วก็อาหารที่สั่งก็คือจะเป็นอาหารตามสั่งนะโดยทั่วไปร้านทั่วไปอะค่ะทานปกตินะคะก็ เราไม่รู้ว่ามันสะอาดหรือไม่สะอาดนะคะก็อาจจะมีส่งผลให้แบบสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะก็พอทานไฟโตวี่นะคะแค่ซองแรกตื่นเช้ามาปุ๊บเนี่ยโอ้โหถ่ายออกมาเบาตัวมากๆค่ะโล่งตัวสบายตัวมากเลยแล้วก็อาการหลายๆอย่างมันลดลงตอนนี้ก็ทานได้ประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้วค่ะมีความรู้สึกว่าทุกอย่างดีขึ้นดีขึ้นเยอะเลยแล้วก็นอนหลับสบายนะคะผิวพรรณก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะอาการปวดข้อต่างๆมันหายไปนะคะมั่นใจค่ะไฟโตวี่ค่ะ